เดี๋ยวขอเช็คเสียงกองเชียร์อีกสักหน่อยดีกว่าก่อนที่จะไปถึงช่วงต่อมานะคะ ว่ายังอยู่แข็งแรงกันดีอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าพร้อมนะคะทุกคนเลยค่ะหนึ่งสองสาม Joy and Coin โอ้โหยังอยู่ดีนะคะ
อ่า ใช้ได้ครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ เราจะต้องเสียงดัง ๆ ครับ ต้อนรับชาวต่างชาติอ่าแต่ว่าก็ต้องถือว่าเป็นพี่น้องของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับครอบครัวเดียวกันนะครับ ก็เป็นเอ่อพี่น้องของเราจากอ่ากัมพูชานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้อย่างที่เราบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ ว่าเรามีพี่น้องกัมพูชาหรือว่า Cambodian ลาวแล้วก็มาเลเซียนะครับมาอยู่กับพวกเราด้วยเช่นกันนะครับสำหรับท่านต่อไปนะครับจะเป็นถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการบริหารการตลาดนะครับในระดับ
ค่ะ
Manager รายใหม่ในแผน Balance Team นั่นเอง ปีนี้นะครับก็เอ่อเขาได้รับรางวัลนี้ไปนะครับกับความสำเร็จนะครับ และเขาจะมาแบ่งปันโอกาสความสำเร็จในธุรกิจของ Joy and Coin ในประเทศไทยกับพวกเราทุกๆ คนด้วยเช่นกันนะครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับมิสเตอร์ดำเนี่ยนะคะท่านสามารถที่จะพูดภาษาไทยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งนอกจากความศรัทธาในธุรกิจแล้วเนี่ยนะคะมิสเตอร์ดำยังจะมาเล่าในเรื่องราวของความพยายามที่จะพูดภาษาไทยให้ได้นะคะให้พวกเราได้ฟังกันด้วยค่ะและนอกจากมีความศรัทธาแล้วนะคะเราก็จะได้ฟังนะคะทั้งความคิดเห็นแล้วก็ประสบการณ์ตรงด้วยค่ะในหัวข้อคนพิการที่ขาดโอกาสแต่สำเร็จได้เพราะใจที่สู้ค่ะ
ครับผมถ้าหากว่าพร้อมแล้วครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ต้อนรับมิสเตอร์ดำชัยฮาครับ
มีชีวิตต้องมีการต่อสู้ ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំមកបាទដាំសីហាមកពីកម្ពុជា มาจากกัมพูชาครับ วันนี้ผมดีใจมากที่ได้มา ถ้าผมพูดไปภาษาไทยชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ขอโทษครับ มาจากกัมพูชา เพิ่งเรียนพูดภาษาไทยประมาณสักกี่เดือนนี้เองครับ วันนี้ผมจะขอแบ่งปันกับประสบการณ์ที่ผมได้ผ่านมา ชีวิตเกิดมาคนนี้ เด็กชายคนนี้เกิดมาแม่คิดว่าจะมีแม่หวังที่สุดว่าจะพึ่งพึ่งพากำลังลูกนี้ได้ แต่ว่าไม่นานสามปีที่ผ่านมา เด็กคนนี้เป็นคนพิการกลายเป็นคนพิการ การกลายเป็นคนพิการนี้ ชีวิต ทุกท่านอยู่ที่นี่รู้ไหมว่า คนพิการมันยากขนาดไหนมันทุกข์ยากเวทนาขนาดไหน คือว่า เวลาผมพิการเนี่ยประมาณว่า สิบสามปี เพิ่งเดินได้ แต่ตรงว่าที่ สิบสามปีที่ผ่านมา ผมก็ผืนกับดิน ลุกขึ้นแล้วก็ล้มไปลุกขึ้นแล้วก็ล้มไปลุกขึ้นแล้วก็ล้มไป ถ้าผมไม่สามารถก็ผมก็ต้องเดินไปต้องเป็นคนพิการตลอด แต่เวลาผม อายุสิบสามปีผ่านมาแล้วก็ เดินได้แม่ก็อุ้มไปโรงเรียนพาลูกไปโรงเรียน เวลาผมไปโรงเรียนนี่แม่ บางวันก็ ก็โดนล้มอะไรเนี่ยทุกอย่างคือลำบาก แล้วครั้งที่นี่ที่ไปโรงเรียนเนี่ยแม่ส่งไปโรงเรียนจูงแขนไปโรงเรียนขนาดนั้นน่ะ มีชาวบ้านคนหนึ่ง มาอย่างมาพูดอีกว่า แม่ ให้ให้ดำสหาไปเรียนทำไม เพราะเวลาไปเรียนเนี่ยเขาไม่เขาไม่ให้ทำงานหรอกทำงานอะไรก็ไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นคนพิการ ตอนนี้ ทุกคนรู้ไหมว่า ผมได้ยินกับหูของผม แต่ ขนาดนั้นอ่ะผมเป็นคนพิการพิการร่างกายแล้วคนชาวบ้านยังมาทำให้ผมพิการ ในใจอีก แต่ความเจ็บใจ ทุกคนรู้ไหมฮะมันเจ็บใจขนาดไหน เจ็บใจขนาดไหนแต่ผมต้องสู้แม่ก็คิดว่าอ้าวไม่เป็นไรลูกเรียนลูกต้องเรียน เวลาเรียนก็ไม่ได้สูงเพราะเวลาเรียนจบแล้วก็ต้องไปเรียนที่พนมเปญผมอยู่พระตะบองผมอยู่บันตีเมียนใจการไปโรงเรียนที่พนมเปญต้องจ่ายตังไตไหลลำบากยากแต่ก็จบ โชคดี ชีวิตของผมที่ผ่านมาอายุประมาณ ยี่สิบกว่าปีก็โชคดีที่ ได้ไปเรียนกับ องค์การที่ทำเป็นช่างช่างทำโทรศัพท์ทำอะไรนี้แหละ ตอนนั้นเวลาไปทำเรียนเป็นทำช่างแล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะมือของผมฟังนี้ มันไม่มีแรง จับอะไรก็ไม่ได้ก็ ตอนนั้นโชคดีที่พลังพลังให้ทำงานด้วยนี่ชีวิตผมคือว่าโชคดีครั้งนั้นแหละ ก็ทำงานทำงานกับพลังประมาณได้ประมาณ สักห้าปีนั่นแหละ ก็ได้แต่งงานแต่งงานนี่โชคดีและแต่งงานคิดว่าชีวิตมีความสุข เวลาได้เมีย ขอบคุณเมียครับ ขอบคุณเมียของผมวันนี้ไม่ได้มาด้วยขอบคุณเมียที่มารับผมเป็นสามี ถ้าไม่มี ผู้หญิงคนนี้ผมคิดว่าจะไม่มีใครมาสมัครเป็นเมียของผมหรอก ก็ อยู่ไม่นานก็ได้ลูกประมาณสองคนสามคน สามคน ก็ตรงนั้นมาเนี่ย คิดว่า อนาคตจะเป็นไปยังไงเพราะการทำงานเนี่ยมันไม่อยู่กับเราตลอดมันไม่อยู่กับเราตลอด เพราะงานงานต้องไม่ใช่ตัวเองหรอกคืองานเขาต้องให้เราทำแล้วก็เราเขาก็ให้เราหยุดได้ นี่แหละงานที่ทำกินเงินเดือนเป็นมนุษย์กินเงินเดือนเราพิการอีกทำเป็นมนุษย์กินเงินเดือนเนี่ยไม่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 ทำให้เราต่อชีวิต ร่ำรวยได้หรอก แต่ นอกจากนั้นมาก็งานก็เลิกแล้วเนี่ยตรงที่งานเลิกนี่แหละ ผมก็ต้องประสบความ เวทนาอีกตอนแรกคิดว่าเวทนาแต่ตัวเดียวแต่ตอนนี้มีคนสี่คนมาเวทนากับผมอีก ตอนนี้ แล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าจะไปทำงานอะไรหรอกเพราะจริงๆเหมือนชาวบ้านที่พูดนั่นแหละ ทำงานอะไรไม่ได้ไปสมัครงานตรงไหนก็ไม่ได้ก็พอดีทำเป็นบริษัทขายตรงนี่แหละก็เคยทำมาประมาณ ห้าหก บริษัทแล้วก็ไม่เคยได้ประสบความสำเร็จหรอกได้แต่กินได้ได้แล้วก็หาได้ก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็เวทนาอีกแหละตอนนั้น ก็โชคดี ชีวิตของผม โชคดีครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี่คือมีผู้ชายคนหนึ่งมาแนะนำผม ขอปรบมือให้ผู้ชายคนหนึ่งคือคุณเพลืองซาโรนครับ เป็นคนกัมพูชามาเปิดโอกาสให้ผมแต่ผมมาดูว่าอ้อ มันดีจริงเหรอ มันทำให้ผมรวยจริงๆหรือไม่ ก็ขอขอบคุณคุณสหุนมิ่งมลีที่ชวนผมมาเมืองไทยครับขอปรบมือให้ด้วยครับ ก็ตอนนั้นโอกาสตรงนั้นแหละที่ผมมาเมืองไทยเวลามาเมืองไทยแล้วก็ มาเจอทุกคนอยู่ที่นี่เป็นคนชาวไทยเนี่ยคือมีตั้งมีตั้งคนวัยรุ่นมีตั้งคนแก่ๆด้วยแล้วก็มีคนทุกอย่างน่ะดูหน้าตาไปก็เออเขาจะอาจประสบความสำเร็จได้ แล้วอะไรที่ตื่นเต้นอ่ะพอมาดูผู้หญิงสองสามคนเนี่ยเป็นเป็นแก่แก่มากผมก็ตื่นเต้นอ๋อ มันเป็นรายได้ขนาดนี้หรอวันหนึ่งแก่ออกหนึ่งหมื่น อุ้ยผมก็ตื่นเต้น ผมตื่นเต้นแล้วก็ผมก็ว่าอ้าวเนี่ย ผมต้องทำ เจ ซี แล้ว ตอนนี้ชีวิตของผม อาจจะรวยกับ เจ ซี และผมก็เริ่มทำคือว่าทำเนี่ยคือว่าเราอาจจะรวยเลยแต่ว่ามันยังลำบากอีก เพราะครั้งที่หนึ่งผมอยู่กัมพูชาเป็นคนต่างชาติ เจ ซี ไม่ใช่ของกัมพูชาหรอกคือของไทยผมอยู่กัมพูชาการทำงานอยู่กัมพูชามันยากขนาดไหนมันยากขนาดไหนเวลาสมัครคนสมัครจ่ายตังก็ต้อง ก็ต้องหอบต่างมาที่นี่ สินค้าก็ไม่มีก็ต้องบางคนเขาก็เอาเงินคืนก็มี พอสมัครมา สิบห้าวันแล้วยังไม่ได้สินค้า อันนี้มันยากขนาดนี้ เราก็ต้องสู้ทุกอย่าง ก็ต้องสู้ทุกอย่าง สู้สู้ก็ตอนนั้นก็โชคดี ที่ทำมาการสู้กับชีวิตการเอาชนะใจตัวเองนี่แหละการลำบากยากเข็ญอย่างไรไม่เป็นไรถ้าเราเอาชนะตัวเองได้การเราทุกสิ่งทุกอย่างเราก็อาจเอาชนะได้ เอาชนะได้ ภายไม่กี่เดือน แปดเดือนเท่านั้น การลำบากของคนพิการการลำบากของเด็กชายพิการคนนี้ก็ภายประมาณแปดเดือนก็ขึ้นตำแหน่ง manager ครับ แล้วก็มาถึงวันนี้มาถึงวันนี้สรุปไปคือสิบ สิบแปดเดือนสิบแปดเดือนตอนนี้ผมขึ้น director แล้วครับ director แล้วครับ นี่คือว่าอาจประมาณสองเดือนอีกก็ขึ้น manager Twin Network อีกครับ แล้วก็ สองรหัสอีกรออยู่รหัสที่สองกับรหัสที่สามรออยู่เป็น manager อีกสองรหัสครับ ก็สรุปไปสิบแปดเดือนนี้มีรายได้ที่เก็บได้คือประมาณ สามล้านกว่าบาทครับ นี่คือ ได้จาก เจ ซี สุดๆเลยได้จาก เจ ซี สุดๆเลยที่ เจ ซี ทำให้คนพิ